ตอนที่หกร้อยสามสิบ ติดอยู่ในโครงกระดูก หันเซินและควีนยังคงวิ่งไปที่โครงกระดูกตามแผนเดิม ขณะเดียวกันก็ได้แต่สวดภาวนาว่าอย่าให้อีกาปรากฏตัวออกมา แต่เมื่อพวกเขาเข้ามาถึงโครงกระดูกมอนสเตอร์ พวกเขาก็ยังเห็นว่าลายังคงไล่ตามพวกเขาอยู่ แต่กระนั้นพวกเขาก็ยังไม่ถอดใจ พวกเขารู้ว่ามอนสเตอร์ทั่วๆไปจะไม่กล้าเข้าใกล้มันในรัศมี หนึ่งพัน เมตร พวกเขายังหวังว่าถ้าเป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดก็อาจจะต้องลดรัศมีลงมาหน่อย บางทีหลังจากพวกเขาเข้าไปใกล้ในรัศมี สิบ เมตร มันอาจจะเลิกตามก็ได้ ฮันเซนและควีนกระโดดไปตามกระดูกซี่โครงของมอนสเตอร์ขณะที่ลาอยู่ด้านนอก ถึงมันจะโกรธจัด แต่ดูเหมือนมันจะกลัวอะไรบางอย่าง ฮันเซนถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เขาหยุดพักบนโครงกระดูกและหันกลับไปมองลา ซึ่งกำลังทำหน้าตาเคร่งเครียด ดูเหมือนมันจะไม่กล้าเข้ามาใกล้ สงสัยจริงๆ ว่ากระดูกพวกนี้เป็นของมอนสเตอร์อะไรกันแน่ ถึงขนาดข่มขวัญมอนสเตอร์ที่เหนือกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ ฮันเซนพูด ยังไงก็ตาม พวกเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่นานเกินไป หลังจากพักสักครู่แล้ว พวกเราก็ควรจะรีบไป ควีนนั่งพักและจับตาดูลา ฮันเซนพยักหน้า เขารู้ว่าสามารถพักได้แค่แป๊บเดียว เนื่องจากฮันเซนและควีนใช้โหมดปลดล็อกยีนนานเกินไป พวกเขาจึงต้องการเวลาฟื้นพลัง ไม่อย่างนั้นพวกเขาคงไม่เลือกที่จะหยุดอยู่ที่นี่ อีกอย่างพวกเขาก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่าอีกาจะปรากฏตัวออกมาหรือเปล่า ด้วยความน่ากลัวของมัน ถ้ามันปรากฏตัวออกมาแล้วก็ พวกเขาก็คงจะถูกปิดล้อมให้อยู่ตรงโครงกระดูกนี้ไปอีกนานเลย หลังจากที่พวกเขานั่งพักกันได้ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมา จากนั้นก็มีเงาของคนปรากฏตัวออกมา พวกเขาก็คือเฉินรันและลูกน้อง เมื่อพวกเขาเห็นฮันเซนและควีน พวกเขาก็ดูจะช็อกเล็กน้อย ลาขี่เมฆสีแดงที่กำลังหงุดหงิด เมื่อมันเห็นพวกเฉินรัน มันก็ดูจะมีความสุขขึ้นมาทันที โชคดีที่พวกเขาหลบหนีลาและมาถึงกระดูกซี่โครงได้ สีหน้าของฮันเซนและควีนก็เปลี่ยนไปทันที เมื่อพวกเขาเห็นว่าอีกายังคงไล่ตามพวกเฉินรันอยู่ หลังจากที่พวกเฉินรันมาถึงโครงกระดูก อีกาก็ขึ้นไปเกาะบนต้นไม้ใกล้ๆ และจ้องมองพวกเขาด้วยแววตาที่ดูเลือดเย็น โถ่เอ้ย ถ้าเรารู้ว่าคนพวกนี้จะโผล่มา เราก็คงจะวิ่งหนีต่อไป ฮันเซนรู้สึกหดหู่ เขาไม่คิดว่าจะมาเจอพวกเฉินรันที่นี่ ตอนแรกเขาคิดว่าคนพวกนี้น่าจะถูกอีกาฆ่าไปตั้งนานแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะมาถึงโครงกระดูกมอนสเตอร์ เฉินรันและลูกน้องสีหน้าดูไม่ค่อยดี แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรที่รุนแรง พวกเขาเหลือเพียงแค่ห้าคน ซึ่งมันดีกว่าที่ฮันเซนและควีนคาดการเอาไว้มาก ถ้าพวกเขาถูกอีกาไล่ล่ามาตลอดทาง ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่พวกเขาจะเหลือถึงห้าคน แสดงว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คุณเฉิน ผมอยากรู้ว่าพวกคุณมาถึงที่นี่ได้ยังไง ฮันเซนสงสัยจนต้องเอ่ยถาม อืม จริงๆมันก็อธิบายยาก เฉินรันถอนหายใจ เขาปฏิเสธที่จะอธิบาย หันเซินรู้ว่าคงไร้ประโยชน์ที่จะถามต่อไป ถ้าเฉินรันไม่อยากบอกว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ทุกคนนั่งอยู่ภายในกระดูกซี่โครง ซึ่งดูเหมือนกับกรง ขณะที่ลาขี่เมฆสีแดงได้แต่เดินวนอยู่รอบๆ อีกาไม่ส่งเสียงเลยแม้แต่นิดเดียว มันยังคงเกาะอยู่บนกิ่งไม้และเฝ้ามองดูพวกเขาอย่างเงียบๆ ยังดีที่พวกมันไม่คิดจะโจมตีเรา แต่ดูเหมือนพวกมันคงจะไม่ปล่อยเราไปง่ายๆแน่ ดูเหมือนมันกำลังรอให้พวกเราออกไปอยู่ คุณเฉิน คุณพอจะมีความคิดอะไรดีๆบ้างไหม หันเซินถาม มี monster ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นอยู่ข้างนอกถึงสองตัว น้องชายคิดว่าฉันจะทำอะไรได้ รออยู่ที่นี่อีกสักพัก ดูไปก่อนว่าพวกมันจะเอายังไงต่อไป บางทีถ้าพวกมันเบื่อจะรอแล้ว มันอาจจะไปก็ได้นะ เฉินรันพูด หันเซินไม่ถามอะไรอีก เขาเดินไปนั่งข้างๆควีน ซึ่งตอนนี้เธอกำลังพักผ่อนอยู่ในสภาพหลับตาทำสมาธิ การปลดล็อกยีนเป็นเวลายาวนานขนาดนั้น เกินขีดจำกัดของควีน เธอไม่ใช่หันเซินที่มีมนตรานอกรีตและตะวันหยก พลังของเธอไม่ได้เหลือล้นเหมือนกับเขา การที่เธอทนวิ่งจนมาถึงที่นี่ได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้ว ตอนนี้พวกเขาเจ็ดคนติดอยู่ในโครงกระดูก พวกเขารอทั้งวันทั้งคืน แต่พวก monster ก็ยังไม่ไปสักที ลาเดินไปเดินมาเกือบจะตลอดเวลา ขณะที่อีกาเกาะอยู่บนกิ่งไม้อย่างเงียบสงบ หันเซินไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี ทุกคนต่างก็รู้ว่าใครก็ตามที่ก้าวออกจากโครงกระดูกนี้ จะต้องถูกฆ่าโดย monster ขั้นสุดยอดทั้งสองตัว ขณะที่กำลังนั่งพิงกระดูก อยู่ๆหันเซินก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเต้นอยู่ในกระเป๋าเสื้อ เขาเกือบจะลืมไปสนิทเลยว่าเขาเก็บผลน้ำเต้าไว้ตรงนั้น แต่เมื่อเขาเอามันออกมาจากกระเป๋าเสื้อ มันก็หยุดเต้น หันเซินลองเอานิ้วจับและสำรวจมันดู แต่ก็ไม่พบว่ามีอะไรที่ผิดปกติ เป็นพืชที่แปลกจริงๆ หันเซินยังไม่เอามันเก็บใส่กระเป๋า เขาเลือกที่จะถือมันอยู่ในมือต่อไป อย่างน้อยเขาก็จะได้ตอบสนองทันถ้ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น ลาขี่เมฆสีแดงและอีกาดูจะอดทนอย่างมาก ไม่ว่ายังไง พวกมันก็ไม่ยอมที่จะทิ้งเหยื่อไป หลังจากผ่านมา สามสี่ วันแล้ว ความหิวก็เริ่มเล่นงานพวกเขา ตอนนี้พวกเขายังไม่ได้กินน้ำแม้แต่หยดเดียวตั้งแต่มาติดอยู่ที่นี่ ซึ่งถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป พวกเขาก็มีโอกาสที่จะตายอยู่ที่นี่ น้องหานน้องหาน ดูเหมือนพวกมันจะไม่ยอมให้พวกเราออกไปได้ง่ายๆ พวกเราคงต้องทำอะไรสักอย่าง เฉินรันเดินเข้ามาหาหันเซิน เขาลดเสียงลงเพื่อพูดกับหันเซิน ถ้าคุณมีความคิดดีๆ ผมก็อยากจะฟัง หันเซินรู้ดีว่ายังไงเฉินรันก็ต้องเข้ามาพูดกับเขาอยู่แล้ว แค่ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น พวกเราต่างก็เป็นผู้วิวัฒนาการที่มีชื่อเสียง ถ้าถูกพบว่ามาตายอยู่ที่นี่แล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าอับอาย หลังจากนั้นเฉินรันก็พูดต่อ โครงกระดูกเนี่ยมีความยาวหลายไมล์ ถ้าพวกเราแยกกันไปคนละด้าน พวกเราอาจมีโอกาสรอด นายคิดว่าไง สมมติว่าพวกเราจะใช้แผนนั้น เราจะแบ่งทีมกันยังไง หันเซินคิดว่าความคิดของเฉินรันดูมีเหตุผล แต่ว่าลาขีเมฆสีแดงอยู่ใกล้ๆกับส่วนหางของโครงกระดูก คนที่ต้องวิ่งไปที่จุดนั้นจะเสียเปรียบมาก มีโอกาสที่คนไปตรงนั้นจะถูก monster ทั้งสองตัวรุมโจมตี นี่คือแผนของฉัน และฉันก็ไม่ต้องการให้ทุกคนรับความเสี่ยง ทุกคนวิ่งไปด้านหน้า ส่วนฉันจะวิ่งไปที่ส่วนหางเอง เฉินรันถอนหายใจ จากนั้นเขาก็พูดต่อ แต่ฉันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง ได้โปรดบอกมาเลย หันเซินรู้สึกประหลาดใจที่เฉินรันจะเสียสละตัวเอง สวีตงจินและคนอื่นๆก็เหมือนกับเป็นพี่น้องของฉัน ฉันหวังว่านายจะพาพวกเขาไปด้วย ฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในนี้ ฉันควรจะต้องไปเป็นตัวล่อ เพื่อทำให้ทุกคนมีเวลามากพอที่จะหนีไปจากที่นี่ได้ เฉินรันพูด คุณเฉิน สวีตงจินและคนอื่นๆพูดไม่ออก พวกเขาไม่คิดว่าเฉินรันจะเสียสละตัวเองขนาดนี้ พวกนายไม่จำเป็นต้องพูดอะไร นี่คือการตัดสินใจของฉัน พวกนายติดตามฉันมาเป็นเวลานานแล้ว นี่อาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันสามารถทำเพื่อทุกคนได้ แต่ฉันก็ไม่มั่นใจว่าจะยื้อเวลาได้นานแค่ไหน หวังว่าทุกคนจะรอดไปได้นะ เฉินรันยิ้ม เฉินรันอยากจะให้สวีตงจินและคนอื่นๆ ไปกับหันเซินและควีน ขณะที่เขาจะเป็นคนวิ่งออกไปที่ส่วนห่างเอง พวกเขานัดเวลากันเป็นอย่างดี เมื่อเวลานั้นมาถึง พวกเขาก็แยกกันวิ่งออกไปคนละทาง ตอนที่หกร้อยสามสิบเอ็ด เถาวัลย์ อีกายังคงจับตาดูพวกเขาต่อไป เหมือนกับว่ามันไม่มีแรงจูงใจที่จะเคลื่อนไหว ส่วนลาขีเมฆสีแดงวิ่งตรงมายังฝั่งที่หันเซินอยู่ ซึ่งเป็นฝั่งที่มีคนจำนวนมากกว่า เมื่อเห็นลาขีเมฆสีแดงเข้ามาใกล้ เขาผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง ถ้าเป็นอีกาที่เลือกตามพวกเขามา มันจะอันตรายยิ่งกว่า แม้ทุกคนจะรู้สึกผิดที่ต้องให้เฉินรันมาเสียสละตัวเอง แต่ไม่ว่าใครต่างก็ต้องการมีชีวิตรอดทั้งนั้น พวกเขารู้สึกขอบคุณเฉินรันจากใจจริง เมื่อทุกคนอยู่ตรงหัวกะโหลกของโครงกระดูกแล้ว เฉินรันก็ตะโกน วิ่ง เฉินรันพุ่งออกจากโครงกระดูกตรงส่วนหางด้วยความเร็วสูงราวกับสายฟ้า เมื่อเห็นเฉินรันวิ่ง สวีตงจินและคนอื่นๆก็เริ่มวิ่งออกจากกะโหลกด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่จะทำได้ ในตอนที่ควีนกำลังจะวิ่งตามพวกเขาออกไป หันเซินก็ดึงเธอกลับมา เธอหันไปมองหันเซินด้วยสีหน้าที่สับสน เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมวิ่งออกไป แต่ไม่นานนักควีนก็ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น อีกาเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว แต่เป้าหมายของมันไม่ใช่เฉินรัน แต่เป็นกลุ่มคนที่วิ่งออกจากบริเวณหัวกะโหลก สวีตงจินและคนอื่นๆวิ่งออกกันไปได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พวกเขาออกไป ลาขีเมฆสีแดงก็เริ่มไล่ตามพวกเขาทันที ทำให้พวกเขาไม่สามารถหนีกลับเข้ามาในกระดูกได้อีกแล้ว เนื่องจากไม่สามารถหันหลังกลับได้แล้ว พวกเขาจึงได้แต่วิ่งต่อไปตามแผนเดิม ควีนหันกลับไปมองทางเฉินรัน ซึ่งเขาวิ่งหนีไปได้หลายร้อยเมตรแล้ว ดูเหมือนว่าอีกาจะเลือกตามคนกลุ่มใหญ่นะ ควีนขมวดคิ้ว ไอ้เฒ่าสารพัดพิษ หันเซินพูด ไอ้แก่เฉินรันนั่นมันคิดจะเล่นลูกไม้กับเรา ส่วนหางดูเหมือนว่าจะอันตรายกว่าในตอนแรก แต่ถ้าดูดีๆ ทางออกตรงหัวกะโหลกนั้นกว้าง ทำให้ถูก monster สังเกตเห็นได้ง่ายกว่าสวนหางมาก นั่นเป็นเหตุผลที่เฉินรันเลือกไปทางนั้น มันรู้อยู่แล้วว่า monster มีโอกาสตามคนกลุ่มใหญ่มากกว่า ควีนรู้สึกเสียใจ เขาส่งลูกน้องตัวเองไปตายอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ควีนเริ่มเข้าใจสถานการณ์ ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกไม่ชอบเฉินรันมากขึ้น เฉินรันคิดจะให้ลูกน้องสละชีวิต เพื่อซื้อเวลาให้ตัวเองสามารถหนีได้ สารเลวจริงๆ ควีนสบถออกมาอย่างอดไม่ได้ มันยังโอเคถ้าเฉินรันใช้ลูกไม้นี้หลอกเธอกับหันเซินเท่านั้น แต่นี่เขาใช้กับลูกน้องของตัวเองที่อยู่ด้วยกันมานาน เห็นได้ชัดว่าคนคนนี้ยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด ไม่ต้องห่วง การที่เขาทำแบบนี้ก็ทำให้เรามีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น หันเซินพูดอย่างใจเย็นขณะที่มองดูเฉินรันวิ่งหนีไป ควีนพอจะเข้าใจความคิดของหันเซิน ตอนนี้พวกเขายืนอยู่ในกระดูกซี่โครงของ monster พวกเขายังไม่สามารถออกไปไหนได้ ไม่นานพวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของสวีตงจินและคนอื่นๆ ดูเหมือนพวกเขาชะตาขาดแล้ว หลังจากสิบนาทีผ่านไป เสียงร้องก็เงียบลง พวกเขาทุกคนคงจะถูกฆ่าไปแล้ว หลังจากที่อีกาและลาจัดการพวกเขาเสร็จ มันก็กลับมา พวกมันมองหันเซินและควีนด้วยแววตากระหายเลือด แต่เมื่อพวกมันเห็นพวกเขายังอยู่ในกระดูก และไม่มีทีท่าว่าจะออกมาเลย พวกมันจึงเลือกที่จะวิ่งไปในทิศทางที่เฉินรันวิ่งหนีไปแทน ผมจะนับหนึ่งถึงร้อย ถ้าผมนับถึงร้อยเมื่อไหร่ พวกเราต้องรีบวิ่งออกไปจากส่วนกะโหลกทันที นี่เป็นโอกาสเดียวที่พวกเราจะรอด หลังจากพูดจบ หันเซินก็เริ่มนับทันที เขาปลดล็อกยีนเพื่อสัมผัสดูว่าอีกาและลาวิ่งกันไปถึงไหนแล้ว เขาคิดจะใช้ประโยชน์จากความโหดเหี้ยมของเฉินรัน เมื่อพวก monster ไล่ตามเฉินรันไปได้ไกลมากพอแล้ว หันเซินก็เตรียมที่จะหนีไปอีกด้านหนึ่ง เมื่อเขานับถึงร้อย เขาก็ไม่สามารถสัมผัสถึงตำแหน่งของลาและอีกาได้อีกต่อไป เขาคิดว่าพวกมันคงจะวิ่งไปไกลจนเขาสัมผัสไม่ได้แล้ว หันเซินรู้ว่านี่คือเวลาที่เหมาะแล้ว หันเซินและควีนพุ่งออกจากกระโหลกราวกับลูกธนู แต่หลังจากออกมาได้แค่ชั่วอึดใจ หัวใจของหันเซินก็แทบจะทะลักออกมา เขาดึงมือควีนและตะโกนบอกให้กลับไป ควีนมองไปรอบๆและไม่เห็นว่าจะมีอันตรายอะไร แต่เธอก็เชื่อใจประสาทสัมผัสของหันเซินมาก เธอวิ่งกลับไปที่กะโหลกพร้อมกับหันเซินโดยไม่ลังเล ขณะที่หันเซินกำลังวิ่งกลับ เขาก็มองดูไปรอบๆเพื่อยืนยันให้แน่ใจว่าไม่มีอันตรายอะไร ซึ่งเขาก็มองไม่เห็นอะไรจริงๆ แต่กระนั้นเขาก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง สัญชาตญาณบอกเขาว่าต้องถอยเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเขาจะต้องถูกฆ่าตายอย่างแน่นอน ขณะที่เขากำลังวิ่งกลับไปที่กระดูกด้วยความเร็วสูงสุด เขาก็รู้สึกว่าอันตรายกำลังใกล้เข้ามา ตัวของเขาสั่นไปหมด มันเป็นแรงกดดันที่น่ากลัวมาก ถึงจะอยู่ในโหมดปลดล็อกยีนแล้วเร่งประสาทสัมผัสจนถึงขีดสุด แต่เขาก็ยังสัมผัสอะไรไม่ได้เลย ในเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นก็มีแสงพุ่งผ่านคอของหันเซินไป เขาไม่ได้ยินอะไรเลย แต่เขาก็กระโดดไปข้างหน้าเพื่อเลี่ยงจุดสำคัญ เขาเห็นเงาบางอย่างพุ่งตรงมาที่เขา จากนั้นเลือดของเขาก็ทะลักออกมาเหมือนกับน้ำพุ หันเซินรู้สึกราวกับว่าหลังของเขากำลังถูกไฟเผา เขาคิดว่ากระดูกหลังของเขาคงจะหักไปแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่เวลาที่เขาจะมาเป็นกังวลเกี่ยวกับบาดแผลในตอนนี้ เขากลิ้งแล้วรีบปีนขึ้นไปบนกระดูกซี่โครง อีกาดูจะโมโหมากที่มันไม่สามารถปลิดชีวิตของหันเซินได้ด้วยการโจมตีครั้งเดียว มันหายตัวไปอีกครั้ง จากนั้นมันก็ทำเหมือนเดิม เมื่อมันปรากฏตัวออกมาอีกที ปีกที่เหมือนกับใบมีดของมันก็เฉือนไปที่บริเวณคอด้านหลังของหันเซิน ในใจของหันเซินได้แต่คิดว่า มันจบแล้ว อีกาตัวนี้ทรงพลังมาก ความเร็วของมันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหลบได้เลยแต่ในตอนที่มันกำลังจะฟันคอของเขา พวกเถาวัลย์แห้งๆที่พันรอบกระดูกอยู่ อยู่ๆก็เหมือนกับมีชีวิตขึ้นมา พวกมันพุ่งเข้าใส่อีกาที่กล้าเข้ามาใกล้ๆกระดูกซี่โครงเหมือนกับงู พวกมันพันไปรอบๆตัวอีกาเพื่อกักขังมันเอาไว้ ถึงอีกาจะพยายามดิ้นรนและกระพือปีกอย่างหนัก แต่มันก็ไม่สามารถหลุดเป็นอิสระได้ หันเซินตะลึง เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าเถาวัลย์ที่ดูไร้ชีวิตจะมีพลังถึงขนาดนี้ มันสามารถที่จะล็อกตัวของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดไม่ให้เคลื่อนไหวได้ ตอนนี้หันเซินก็เข้าใจแล้วว่าที่มอนสเตอร์กลัวไม่ใช่โครงกระดูก แต่มันกลัวเถาวัลย์ที่พันอยู่ต่างหาก การที่หันเซินไปดึงผลน้ำเต้าออกมาแล้วยังมีชีวิตอยู่ได้ หันเซินคิดว่าเขาโชคดีมากจริงๆที่เถาวัลย์ไม่ได้คิดเล่นงานเขา ตอนนี้ในกระเป๋าเสื้อของหันเซินผลน้ำเต้าเริ่มเต้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านๆมา หันเซินรีบเอามันมาถือในมือทันที เขารู้สึกว่ามันเหมือนกับจังหวะการเต้นของหัวใจจริงๆ หันเซินรู้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดไปเองอย่างแน่นอน มันเป็นชีพจรที่อ่อนเหมือนกับชีพจรเด็กทารก ถึงจะเลือนลางแต่มันก็เหมือนกับมีชีวิต ตอนที่หกร้อยสามสิบสอง ขนอีกา นายไม่เป็นไรใช่ไหม ควีนมองดูบาดแผลบนหลังของหันเซิน ซึ่งดูค่อนข้างน่ากลัว มันเป็นแผลที่ยาวตั้งแต่ไหล่จนถึงเอว มันลึกจนถึงกระดูกสันหลังเลยทีเดียว ที่คอของเขาก็มีแผลที่มีเลือดซึมออกมาเช่นกัน ถึงมันจะไม่ลึกมากก็ตาม แต่มันก็ดูน่ากลัว ถ้าอีกาฟันคอของเขาได้ลึกอีกสักนิด เขาก็น่าจะตายไปแล้ว แม้บาดแผลจะดูน่ากลัว แต่ปริมาณเลือดที่ไหลออกมาก็เริ่มลดลงแล้ว กายหยกของเขาช่วยฟื้นฟูร่างกาย ขณะที่มนตรานอกรีตช่วยควบคุมการไหลเวียนของเลือด ถ้าไม่ใช่เพราะเขามีสองวิชานี้แล้วก็ เขาก็ไม่น่ารอด ไม่เป็นไร ผมยังไหวอยู่ หันเส้นกัดฟัน ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดทรมานบนหลังมาก เขารู้ว่ากระดูกสันหลังคงจะได้รับความเสียหาย โชคดีที่มันไม่ได้ร้ายแรงมาก ถ้าเขากระโดดไปข้างหน้าช้ากว่านั้นอีกนิด กระดูกสันหลังของเขาก็น่าจะขาดไปแล้ว ควีนหยิบยาออกมาจากกระเป๋าเป้ของเธอ และใช้มันทำแผลให้หานเซิน ซึ่งมันทำให้หานเซินร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ระหว่างที่กำลังทำแผลอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงร้องของอีกาที่ถูกเถาวัลย์พันอยู่ ตอนนี้อีกาไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว ที่ส่วนปลายของเถาวัลย์จะมีหนามแหลมๆอยู่ และพวกมันก็แทงทะลุเข้าไปในตัวของอีกา เถาวัลย์ราวกับมีชีวิต เหมือนมันจะกระหายเลือดของอีกามาก ขณะที่มันดูดเลือดของอีกาเข้าไป เถาวัลย์ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง เถาวัลย์แห้งๆเริ่มกลับมามีชีวิตเหมือนกับเกิดใหม่ อีกาส่งเสียงร้องออกมาสองครั้ง ตอนนี้มันพยายามดิ้นรนและบิดตัวไปมา จนขนของมันหลุดร่วงลงมาเหมือนกับหิมะตก ด้วยแรงอันมหาศาลทำให้อีกาสามารถดิ้นหลุดจากเถาวัลย์ได้ จากนั้นมันก็รีบบินขึ้นฟ้าไปด้วยความกลัว หันเซินช็อกเมื่อเห็นแบบนั้น เขาไม่คิดว่าอีกาจะแข็งแกร่งถึงขนาดดิ้นหลุดจากเถาวัลย์ได้ หลังจากที่อีกาหนีไปได้ เถาวัลย์ก็กลับมาพันรอบๆกระดูกเหมือนกับก่อนหน้านี้ เถาวัลย์ที่เปลี่ยนเป็นสีแดงกลับมาเป็นสีเหลืองอีกครั้ง แต่ทว่าเถาวัลย์ก็มีใบไม้งอกออกมามากขึ้น ผลน้ำเต้าในมือของหันเซินยังคงเต้นอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้มันไม่ได้หยุดเต้นไปเหมือนกับที่ผ่านๆมา หันเซินกำลังถือมันอยู่ เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับดอกบัวที่มีพวกแมลงออกมา หานเซินก็อยากจะโยนมันทิ้งไปซะตอนนี้เลย แต่เขาเองก็ยังไม่มั่นใจ เขาไม่อยากจะทิ้งสิ่งที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นสมบัติล้ำค่า นอกจากที่มันกำลังเต้นเหมือนกับชีพจรแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ขณะที่เขาใช้นิ้วลูบคลำมันอยู่ ตาของเขาก็มองไปที่ขนของอีกาที่ร่วงอยู่เต็มพื้นไปหมด ขนก็เหมือนกับเป็นเกราะส่วนนอกที่สุดที่คอยป้องกันตัวมัน ถึงจำนวนที่ร่วงมาจะมีไม่มากเท่าไหร่ แต่ทว่าแต่ละเส้นมีความยาวหนึ่งฟุต หันเส้นหยิบมันขึ้นมาหนึ่งเส้นด้วยดวงตาที่เป็นประกาย ขนสีดำนี้เป็นของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด มันจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน มันก็เป็นเหมือนกับอาวุธของอีกาที่ใช้ต่อสู้ ขนแต่ละเส้นเหมือนกับแผ่นแม่เหล็ก แค่ถือมันก็ดูน่ากลัวแล้ว นี่เป็นของล้ำค่ามาก หันเซินบอกให้ควีนรวบรวมขนของอีกามา หลังจากที่นับดูแล้วมันมีทั้งหมด สามสิบหก เส้น ซึ่งถือเป็นจำนวนที่มากอยู่ แต่ละเส้นมีขนาดเท่าๆกัน หันเซินคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเอามันไปทำเป็นพัด หลังของหันเซินยังคงเจ็บอยู่ เขามองควีนและพูด คุณช่วยทดสอบความแข็งของมันหน่อยได้ไหม ควีนพยักหน้า เธอเรียกดาบวิญญาณอสูรออกมาและฟันไปที่ขนนกอย่างรุนแรง แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน นี่มันเป็นของดีจริงด้วย หันเซินมีความสุขมาก ถ้าเขาเอามันไปดัดแปลงแล้วก็เขาอาจจะได้ลูกธนูดีๆมาใช้ก็ได้ และถ้าใช้มันกับหน้าไม้นกยูงเนตรมรณะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ พวกเราแบ่งกันคนละครึ่งเป็นไง หันเซินแนะนำ ฉันเอาไปก็คงไม่มีประโยชน์ มันก็แค่ขนนก นายเอาไปทั้งหมดนั่นแหละ ควีนส่งขนนกทั้งหมดให้หันเซิน ก่อนหน้านี้ควีนก็สังเกตเห็นหน้าไม้ที่หันเซินเอาออกมาใช้ตอนหนีมอนสเตอร์ ซึ่งเธอรู้สึกเหมือนมันกับนกยูงเนตรมรณะ และยังตอนนี้ที่เห็นเขาอยากจะได้ขนนก มันยิ่งทำให้เธอสงสัยมากขึ้น ว่ามันน่าจะเป็นวิญญาณอสูรของนกยูง แต่หันเซินก็คงไม่มีวันยอมรับความจริงถึงเธอจะถามเขา ดังนั้นควีนเลยไม่เอ่ยถาม ถ้าหันเซินจะเอาขนนกไปทำเป็นลูกธนู เขาก็มีเครื่องมือในการล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่มีประสิทธิภาพมาก ดังนั้นเธอคิดว่าการไม่พูดอะไรออกไปตอนนี้จะเป็นผลดีมากกว่า และเธอก็เลือกที่จะให้ขนนกทั้งหมดกับหันเซิน หันเซินมองควีนด้วยสีหน้าแปลกๆ เมื่อควีนบอกว่าจะให้ขนนกเขาทั้งหมด หันเซินเชื่อว่าควีนจะต้องเห็นในตอนที่เขาเอาหน้าไม้ออกมาใช้แน่ แต่แค่เธอยังไม่พูดอะไรออกมาเท่านั้น แค่การที่เธอยอมมอบขนนกทั้งหมดให้เขา มันก็พอจะบอกได้แล้ว พวกเราต้องรีบออกไป อีกามันหนีไปแล้ว ถ้าลามันกลับมาเราก็จะหนียากขึ้น เพราะนายยังเจ็บหนักอยู่ หลังจากที่เธอพูด เธอก็พยุงหันเซินขึ้นมา และก็ช่วยพาเขาเดินลงภูเขาไป ตอนนี้หันเซินอยู่บนหลังของควีน หันเซินรู้สึกแปลกๆ เมื่อผู้หญิงเป็นฝ่ายช่วยเขาแบบนี้ โชคดีที่ระหว่างทางไม่ได้มีอันตรายอะไร พวกเขาสามารถลงภูเขาไปได้โดยไม่เจออุปสรรคอะไร ควีนเรียกสัตว์ขี่ที่ดูเหมือนกับช้างออกมา จากนั้นเธอก็พาหันเซินไปส่งเมืองที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อให้เขากลับไปรักษาตัวที่สหพันธ์ดวงดาว บาดแผลของเขาร้ายแรงพอสมควร การรักษาคงจะใช้เวลาไม่น้อย การไปรักษาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่น่าจะได้ผลที่ดีกว่าแต่หลังจากกลับมาที่เมือง เขาก็ยังไม่ได้กลับไปที่สหพันธ์ดวงดาว เขาเลือกที่จะไปหาจิ้งจอกสีเงิน เพราะมันคือหมอที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา ดังนั้นเขาจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลับไปที่สหพันธ์ดวงดาว หันเซินยังคงคิดเกี่ยวกับผลน้ำเต้า ดังนั้นเขาเลยยังไม่อยากรีบกลับสหพันธ์ดวงดาว เขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้มันค้างคาใจ เขาเดินไปหาจิ้งจอกสีเงิน หลังจากมันเห็นเขา มันก็มาช่วยเลียแผลให้เขาทันที ถึงเขาจะคุ้นชินกับความสามารถนี้ของมันอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ดี บาดแผลของเขาค่อยๆหายหลังจากที่มันเลีย แม้แต่กระดูกที่เสียหายก็หายเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเห็นว่าหันเซินไม่เป็นอะไร ควีนก็ออกจากห้องของเขาไป หลังจากที่เห็นควีนเดินออกไป หันเซินก็เอาผลน้ำเต้าออกมาให้จิ้งจอกสีเงินดูทันที เขาจะได้รู้สักทีว่ามันเป็นของดีหรือไม่ดีกันแน่ หลังจากที่เห็นมันแล้วจิ้งจอกสีเงินก็มีสีหน้าแปลกๆมันยังคงสังเกตผลน้ำเต้าอย่างใกล้ชิดมันเดินวนไปรอบๆและสูดดมกลิ่น หันเซินเองก็มองผลน้ำเต้าอยู่เช่นเดียวกันระหว่างที่กำลังลุ้นปฏิกิริยาของจิ้งจอกอยู่ๆจิ้งจอกที่เดินไปรอบๆก็หยุดและเดินไปนอนบนพรมซะอย่างนั้น เฮ้ยอย่างน้อยก็บอกหน่อยสิว่ามันดีหรือไม่ดี ดูจากพฤติกรรมของจิ้งจอกสีเงินเขาไม่รู้เลยว่านี่เป็นของดีหรือไม่ดีกันแน่ แต่กระนั้นจิ้งจอกสีเงินก็ยังคงอยู่อย่างสบายใจบนผืนพรมมันไม่สนใจคำสั่งของหันเซินหันเซินรู้ดีว่าจิ้งจอกไม่ใช่มนุษย์มันคงไม่เข้าใจภาษาของเขาหรอกดังนั้นเขาเลยหยุดพูดกับมัน สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะและทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ